สวัสดีเจ้า วันนี้คนเมียงเหนือจะปามาเยียะเมนูแก๋งแคไก่เจ้า มักผักอะหยังก็ใส่ได้เลยนะเจ้า ต๋ามชอบเลยนะเจ้า พริกแก๋งก็จะมีนะเจ้า พริกแห้ง หอมขาว หอมแดง กะปิ จะไคร้ ข่านะเจ้า เฮาก็จะมาต๋ำพริกแก๋งกั๋นก่อนนะเจ้า เอาทุกอย่างใส่ไปในครกเลยนะเจ้า แล้วก็ต๋ำหื้อมันละเอียดนะเจ้า ใส่กะปิลงไปตวยนะเจ้า ต๋ำหื้อมันละเอียดประมาณนี้ก็ใจ๊ได้แล้วนะเจ้า เฮาก็ตักออกเตรียมตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเลยเจ้า เอาพริกแก๋งนี่ไปคั่วหื้อมันหอมดีๆ นะเจ้า พอมันหอมดีแล้วเฮาก็จะใส่ไก่ลงไปนะเจ้า จะเป๋นไก่เมืองไก่พันธุ์ก็ได้นะเจ้า แล้วแต่ชอบเลยนะเจ้า คั่วไก่หื้อมันหอม หื้อมันสุกแหมสักหน่อยนะเจ้า หื้อมันตึงๆ ประมาณนี้นะเจ้า เฮาก็จะเติมน้ำล้างครกนะเจ้า ทีเด็ดเลยนะเจ้า เยียะกับข้าวเหนือๆ นี่นะเจ้า ใส่น้ำลงไปต้มหื้อมันเดือดโบ๊ะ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 นะเจ้า แล้วก็จะใส่ดอกงิ้วลงไปนะเจ้า ต๋ามด้วยบ่าแขว้งนะเจ้า บ่าถั่วนะเจ้า บ่าเขือ หน่อข่านะเจ้า ผักแล้วแต่ชอบเนาะ ผักตี้มันแข็งๆ อะใส่ไปก่อนเลยเจ้า พอผักตี้มันแข็งเปื่อยแล้วนะเจ้า เฮาก็จะใส่ผักละผักแคนะเจ้า ผักแคบนะเจ้า แล้วแต่เฮามักเลยนะเจ้า กวนไปกวนมาหื้อเข้ากั๋นดีๆ นะเจ้า ประมาณนี้นะเจ้า ถ้ามันเดือดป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 ดนะเจ้า ก็ปรุงรสต๋ามใจ๋ชอบได้เลยเจ้า จะใส่น้ำป๋าฮ้า ผงปรุงรส ผงอร่อยก็เติมไปได้เลยนะเจ้า พอมันเดือดปดปดประมาณนี้ เฮาก็จะปดเลยเจ้า ตักใส่ถ้วยเลยเจ้า เอาผักเขียวๆ จะเอี้ยนะเจ้า เหมาะขนาด เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยนะเจ้า มาเจ้า มาเจ้า มาจิมแก๋งแคด้วยกั๋นนะเจ้า เหมาะขนาดเนาะ มีสมุนไพรนักขนาดนะเจ้า แก๋งแคนี่นะเจ้า มาเจ้า ก็ลอกหีบเลย ปะโต้ มันตึงเหมาะแต๊ๆ เจ้า แก๋งแคบ้านเฮานี่นา